วิชาธรรม ชั้นโท ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 ทุกะ หมวด 2 กัมมัฏฐาน 2
วีสู้สู้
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 วีสู้สู้ยิงแล้วนะ
ทำอะไรอยู่นะวี วี วี
ฮะฮะโอ้ย โอ้ยปะโท รินเองอะเหรอเรียกซะเสียงดังตกใจหมดเลย
เหม่อไปถึงไหนเนี่ย เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตอบ วันเนี้ยเวรเธอติวให้เพื่อนๆไม่ใช่เหรอ อ่านหนังสือจบหรือยัง
ก็ยังเลยนะสิ อ่านไปได้นิดเดียวก็คอยแต่จะฟุ้งซ่านคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่รู้จะแก้ยังไงอะดิ
เฮ้ยว่าแล้วเชียว
ริน วี คุยอะไรกันอยู่เหรอ แล้วทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะวีหืม
คือว่า วันนี้ผมต้องไปติวเพื่อนๆเรื่องกรรมฐานนะครับแต่อ่านได้นิดเดียวก็ใจลอยไปคิดเรื่องอื่น ผม ไม่รู้จะแก้ยังไงดีครับ
ถ้าวีอ่านเรื่องกรรมฐานได้จบ ก็จะรู้ว่าวิธีแก้คืออะไร
โธ่รู้อย่างเนี้ยผมตั้งใจอ่านให้จบก็ดี
บอกแล้วว่าอย่าเมออย่าเมอ
เอาละเอาละ งั้นคราวนี้ครูจะอธิบายให้ฟังก่อนก็แล้วกันนะ กรรมฐาน แปลว่า ที่ตั้งแห่งการงาน หรืออารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งการงาน เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ภาวนา แปลว่าทำให้มีให้เป็นขึ้น หรือการเจริญ
เอ แล้วทำไมถึงจะช่วยไม่ให้ฟุ้งซ่านล่ะคะคุณครู
เพราะทั้งสองอย่างนี้มีความหมายเดียวกัน คือการบำเพ็ญเพียรทางจิต เพื่อให้จิตสงบ ระงับจากนิวรณ์ธรรมทั้งหลาย สามารถรู้แจ้งสภาวะธรรมตามความเป็นจริง และละกิเลสที่มีอยู่ภายในได้เด็ดขาดยังไงล่ะ โดยกรรมฐานหรือภาวนามีสองอย่าง คือ 1. สมถกรรมฐาน กรรมฐานเป็นอุบายสงบใจ คือการเจริญกรรมฐานด้วยบริกรรมอย่างเดียว เป็นการบำเพ็ญเพียรทางจิตโดยใช้สติเป็นหลัก ไม่เกี่ยวกับการใช้ปัญญา ตามธรรมดาจิตของบุคคล ย่อมฟุ้งซ่านไปในอารมณ์ต่างๆ ทั้งที่เป็นอิทธารมณ์ คืออารมณ์ที่น่าปรารถนา น่าชอบใจ ทั้งที่เป็นอนิฏฐารมณ์ คืออารมณ์ที่ไม่ปรารถนา ไม่น่าชอบใจ เมื่อจิตฟุ้งซ่านไปในอารมณ์ต่างๆ ก็จะไม่สามารถสงบลงได้
โอ้โห ผมเป็นอย่างนั้นเลยครับคุณครู เดี๋ยวก็คิดถึงเรื่องที่มีความสุข แต่อีกเดี๋ยวก็ไปคิดถึงเรื่องที่ทำให้หงุดหงิด เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอด
อุบายอย่างหนึ่งอันเป็นเครื่องสงบระงับจิตไม่ให้ฟุ้งซ่านไปในอารมณ์ต่างๆก็คือการใช้สติยึดเอาอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วบริกรรมโดยทำไว้ในใจจนจิตแนบแน่นในอารมณ์เดียวสามารถระงับนิวรณ์ได้เป็นจิตมีอารมณ์เลิศเป็นหนึ่งเรียกว่าเอกัคคตา
แล้วอารมณ์ที่ว่านี้มีอะไรบ้างล่ะครับ
ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคจำแนกอารมณ์สมถกรรมฐานไว้ 40 คือกสิณ 10 อสุภะ 10 อนุสติ 10 อาหาเรปฏิกูลสัญญา 1 จตุธาตุววัฏฐาน 1 พรหมวิหาร 4 และอรูป 4
แล้วกรรมฐานข้อต่อไปคืออะไรคะคุณครู
ข้อต่อไปคือ 2. วิปัสสนากรรมฐาน กรรมฐานเป็นอุบายเรืองปัญญา คือการบำเพ็ญกรรมฐานที่ใช้ปัญญาพิจารณาอย่างเดียวโดยการพิจารณาปรารภสภาวะธรรมคือขันธ์ห้าอายตนะ 12 ธาตุ 18 อินทรีย์ 22 แยกออกพิจารณาให้รู้ตามสภาพความเป็นจริงโดยยกขึ้นสู่ไตรลักษณ์หรือสามัญลักษณะว่าเป็นอนิจจังคือความไม่เที่ยงมีการเปลี่ยนแปลไปเป็นธรรมดาเป็นทุกข์คือเป็นสิ่งที่ทนได้ยากบีบคั้นอยู่เป็นนิจเป็นอนัตตาหาตัวตนมิได้เป็นเพียงธาตุทั้งสี่มารวมกันเท่านั้น การใช้ปัญญาพิจารณาสภาวะธรรมให้เห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้แล้วปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งปวงได้ก็จะละกิเลสได้ในที่สุด
โอ้โห ดีจังเลยครับคุณครู ผมจะตั้งใจฝึกสมถกรรมฐาน ต่อไปจะได้ไม่ฟุ้งซ่าน สนใจสิ่งที่กำลังทำแบบมีสมาธิมากขึ้น
ดีมากวีแต่ต้องระลึกไว้ด้วยว่าผู้เจริญกรรมฐานสองอย่างนี้มีผลแตกต่างกันคือ ผู้เจริญสมถกรรมฐานระงับนิวรณ์ห้าได้ทำให้จิตสงบเป็นสมาธิได้สมาบัติ 8 คือรูปฌาน 4และอรูปฌาน 4แต่ไม่สามารถบรรลุมรรคผลได้ส่วนผู้เจริญวิปัสสนากรรมฐานโดยใช้ปัญญาพิจารณาสภาวะธรรมยกขึ้นสู่ไตรลักษณ์จนรู้แจ้งเห็นจริงไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งปวงสามารถละกิเลสได้เด็ดขาดและบรรลุเป็นพระอรหันต์ในที่สุด
หนูเข้าใจแล้วค่ะคุณครู งั้นเรามาฝึกกรรมฐานกันก่อนเข้าเรียนดีไหมวี
ดีมากเลยริน กำลังจะชวนอยู่พอดี จะได้เป็นการเริ่มวันอย่างแจ่มใส เนอะ
ใช่แล้ว